สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ ประจำเดือน กรกฎาคม 2566 นะคะ เราพยากรณ์ไพ่เป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าพลังงานออกมาไม่ตรงกับใจก็ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าเราถูกใจพลังงานเราชอบ เราก็น้อมรับมาใส่ตัวไว้นะคะ วันนี้เราจะมาอธิษฐานร่วมกันนะคะ ขอพลังงานบวก พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาล ได้โปรด บอกกับชาวราศีพฤศจิกด้วยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ ชาวราศีพฤศจิก จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ The Chariot นะคะ Devil นะคะ โอ้ Two of Cups แฮปปี้มากนะคะ Ace of Pentacles มีความสุขทั้งความรักแล้วก็การงานถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ก็ฉันก็ยิ้มได้ Ten of Wands ของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ โอเคเลย Ace of Cups มีอะไรเนาะเหตุการณ์อะไรเนาะถึงได้ อยู่ดีๆ ถึงได้มีอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะ อย่าปลีกวิเวก The High Priestess The Hierophant นะคะ พูดผิดทุกรอบเลย ขอโทษด้วยนะคะ The Hierophant Six of Pentacles 6 เหรียญนะคะ พระราชาถือดาบ สามเหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ มีทั้งอารมณ์ความสุข อารมณ์รัก อารมณ์มัวเมา อารมณ์คลั่งรักนะคะ แล้วก็ มีอารมณ์เบื่อหน่ายบ้างนะคะ แต่อารมณ์เบื่อหน่ายนี้น่าจะมาจากภารกิจหน้าที่การงานที่คุณแบกรับเอาไว้มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ย หน้าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ ตอนนี้ความรักของคุณเข้าขั้นรุ่มหลงนะคะ ทำอะไรก็ถูกไปหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือไม่ว่าเขาจะทำอะไร คุณก็รู้สึกว่าถูกตาต้องใจไปหมดเลยนะคะ เป็นความรักที่กำลังแบบโรแมนต์อะไรแบบนี้ โรแมนต์มากๆ แล้วก็เป็นการคลั่งรักที่แบบว่า ไม่มีใครสามารถจะมาแทรกแซงความรักของคุณได้เลย คุณรู้สึกว่าความรักของคุณตรงตอนเนี้ยสมบูรณ์แบบที่สุดเลย แล้วก็ มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ มีความสุขมาก คุณ in love ได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งเวลาที่คุณ อยู่คนเดียว เขาไม่อยู่ หรือ คุณจะกำลังทำงาน กำลังอะไร คุณก็มีอารมณ์ชื่นมื่นในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างดี มีแค่อย่างเดียวที่ทำให้คุณมีอารมณ์บูด <laughs> อารมณ์บูดเลยนะ อารมณ์ เบื่อหน่าย อารมณ์แบบ โอ๊ย น่าเซ็งจังเลย ก็คือ อารมณ์ของ สิบไม้เท้านะคะ เป็นอารมณ์ของการทำงานซึ่งมันหนักหนามากในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คุณหอบอะไรมาพลุงพลังเยอะแยะมากเลย ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำที่มีตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานก็เหมือนกับว่างานหลายๆอย่างตอนนี้มันมาสุมมารุมที่คุณคนเดียวเลยนะคะ หลายๆอย่างก็จะมากองที่โต๊ะทำงานคุณ ให้คุณต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในเดือนนี้ เคลียร์ให้เสร็จภายในนู่นภายในนี่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากทำนะ เพราะว่า งานตัวเนี้ยถึงคุณจะทำงานหนักก็จริง แต่ผลตอบแทนเขาก็ให้คุณคุ้มนะคะ เขาให้คุณ ได้ สบายเลยในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่มี การผลิตใหม่ได้อยู่เสมอเงินเดือนหรือเงินพิเศษเงินอะไรต่างๆที่คุณได้รับเนี่ย มันก็ทำให้คุณพึงพอใจในระดับหนึ่ง คุณก็ยินดีนะคะ กับงานที่คุณทำคุณก็ปลื้มแหละ แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี้ยเพียงแค่คุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณแบกภาระงานมาก คุณอาจจะต้องแบกงานของคนอื่นด้วยนะคะ บางครั้ง เขาก็อาจจะ ขอความช่วยเหลือจากคุณบ้าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เข้าใจในทุกสถานการณ์หรือการงานของคุณ คุณเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องก็ว่าได้ หรือคุณอาจจะเป็น หัวหน้างานที่ต้องรับผิดชอบกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาคุณหลายๆคนนะคะ ก็เลยต้องรับภาระแบกรับงานไว้เยอะหน่อยนะคะ แต่คุณก็ยังแฮปปี้ได้แหละ แล้วคุณก็ ยังมีความเป็นตัวของตัวเอง คือถึงคุณจะทำงานมากแค่ไหน คุณก็ ยังไม่ลืมที่จะ หันมาดูแลตัวเอง หันมาใส่ใจในคุณภาพชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ใฝ่บุญนะคะ หรือแม้ว่าถ้าไม่ใฝ่บุญ คุณก็รู้ว่าคุณจะคลายเครียดคุณได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง คุณอาจจะอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่ง อยู่นิ่งๆ ปล่อยวาง ไม่ทำอะไรเลย เมื่อคุณได้ถึงเวลาพัก คุณก็จะพักจริงๆ แล้วคุณก็อาจจะมีนั่งสมาธิ เพื่อที่จะทำให้จิตใจสงบ แล้วก็สมองปลอดโปร่งนะคะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนนี้ทำแบบนี้จะช่วยคุณได้เยอะมากนะคะ ทำให้คุณมีสมาธิในการทำงาน มีสมาธิโฟกัสในเรื่องงานของคุณนะคะ เพราะในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ ไม่มีความกังวลในเรื่องของความรักอะค่ะ ในเรื่องของความรักคุณไม่มีความกังวล คุณมีแต่ความที่จะ เดวิลนี่มันหมายถึง มันไม่ใช่ไพ่ปีศาจอะไรอย่างนั้นเสมอไปนะคะ มันหมายถึงความลุ่มหลง ความรักแบบลุ่มหลง ความรักแบบคลั่งไคล้ ความรักแบบอยู่ใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นน่ะนะคะ กำลังถวิลหาซึ่งกันและกันอะไรอยู่ ประมาณนั้น แต่ด้วยหน้าที่การงานบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ วันนี้นัดแล้วต้อง ไม่ได้ไปตามนัดหรืออะไรอย่างนั้น เพราะว่า งานก็รุมเร้าเนาะ แต่ว่า คุณก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีอะค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ทำงานได้ว่องไวนะคะ เป็นที่ยอมรับของ ผู้บังคับบัญชา เป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่ที่อยู่ในที่ทำงานคุณนะคะ ที่จะมอบหมายงานใหญ่ๆงานดีๆให้กับคุณมารับผิดชอบนะคะ แล้วที่ทำงานหรือส่วนงานของคุณก็มีผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ หุ้นส่วนหรือว่า ผู้ร่วมงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานของคุณสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเอางานมาให้คุณทำแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือภาระหน้าที่ของคุณได้ดีนะคะ ส่วนท่านที่ ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายจะเป็นค้าขายออฟไลน์หรือออนไลน์ในเดือนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะ make money เงินได้ ดีพอสมควรนะคะ แล้วคุณก็จะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่การติดต่อสื่อสารใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ โปรเจกต์หรือว่าการขยายการค้าการลงทุนการลงสินค้าเพิ่ม หรือการเพิ่มสินค้าเข้ามาในร้านให้หลากหลายมากขึ้นสำหรับคนที่ท่านที่ทำออนไลน์ก็อาจจะมี ยอด follow มากขึ้นนะคะ แล้วก็มียอดที่ติดตามซื้อสินค้าคุณเยอะขึ้นนะคะ ยอดขายของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ แฮปปี้ทั้งความรักการงานแล้วก็การเงินนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเดือนนี้แฮปปี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายไพ่กันดูนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรซ้ำทับเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มเติม detail ลงไปนะคะ เจาะลึก detail ลงไปอีกนะคะ โอ้โห เขาบอกว่าบางครั้งคุณก็ทุ่มเทกับงานมาก ด้วยความทุ่มเทของคุณ คุณก็มักจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ จากการทำงานของคุณ จากประสิทธิภาพการทำงานของคุณ ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่เขาจะเพิ่ม ความรับผิดชอบให้คุณ แล้วก็เพิ่มเม็ดเงินให้คุณตามที่คุณได้ทำนะคะ เขาก็ไม่ได้จะเอาเปรียบคุณเนาะ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆไวๆนี้ หรืออาจจะได้รับแล้วก็ได้นะคะ เขาบอกว่าด้วยจุดยืนของคุณ ถ้าคุณถอยหลังออกมาอีกนิดนึง และมองภาพกว้างๆ คุณจะรู้ว่าสิ่งนั้น มัน เป็นสิ่งที่คุณควรใส่ใจนะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรโฟกัสณตอนนี้ คุณ เริ่มที่จะมีอะไร ให้ทำมากขึ้น มีงานให้ทำมากขึ้น เริ่มที่จะมีจุดโฟกัส ที่จะทำให้คุณสำเร็จมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือว่า การเรื่องของธุรกิจที่จะต้อง มีบางสิ่งบางอย่าง ขยับขยายแล้วคุณต้องโฟกัสสิ่งใหม่ๆเหล่านั้นนะคะ ก็ ไพ่ที่ ลง detail ก็ค่อนข้างออกมาชัดเจนอยู่นะคะ คุณต้องการที่จะ เอาชนะ ความกลัวบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รับ งานบางอย่างมา หรือคุณอาจจะอยากทำในบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณมีความรู้สึกว่า คุณยังกลัวความไม่สำเร็จ หรือคุณยังรู้สึกว่า ก้าวออกมาจาก ความคิดเดิมๆของคุณยังไม่ได้ หรือจากเสียงกระซิบของใครที่อยู่ข้างๆไม่ได้ว่าคุณจะทำได้เหรอ ขยายงานออกมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แล้วมันจะสำเร็จจริงเหรอ มันจะไม่ขาดทุนเหรอ หรือว่ารับงานมาแน่ใจนะว่าทำได้อะไรประมาณนั้น คุณก็ ยังหลงอยู่กับเสียงพวกนั้นทั้งๆที่คุณก็อยากที่จะ ก้าวออกมาจากสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะต้องเผชิญบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้ความกล้า เอาชนะความกลัวนะคะ ความกล้าหาญนะคะ เอาชนะความกลัวจากเสียงต่างๆที่อยู่รอบข้างหรือเสียงในหัวของคุณเองก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกลัวให้สำเร็จได้ ด้วยแรง จินตนาการ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยความคิดที่เป็นอิสระของคุณนะคะ ด้วย พลังจิตนะคะ พลังอำนาจที่คุณจินตนาการว่า อึ๊บ เอาละ ฉันทำได้แน่ ฉันทำสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับฉันนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์นะคะ คุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นะคะ คุณสามารถที่จะหลุดพ้นความกลัวได้อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่การันตี และคุณก็จะได้รับความมั่นคงมากขึ้น จากการที่คุณกล้าขยายกิจการของคุณ จากการที่คุณกล้ารับงาน ใหญ่ๆมากขึ้นนะคะ และก็ทำให้คุณ มั่นคงในหน้าที่การงานและเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ ถ้า มีใครเสนอหรือผู้ใหญ่เสนอ การรับผิดชอบมันมากขึ้นก็จริงนะคะ แต่ความมั่นคงก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ เรื่องของการเงินก็มากขึ้นไปด้วย เพราะในเรื่องของอย่างอื่นคุณไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว คุณมีแต่ เรื่องที่จะต้องโฟกัส ให้ เรื่องใหญ่ขึ้น หน้าที่การงานเติบโตขึ้นนะคะ การค้าเติบโตขึ้น คุณมีแค่เรื่องโฟกัสเกี่ยวกับการงานแค่นั้น ส่วนเรื่องความรักของคุณค่อนข้างที่จะ โรแมนต์อยู่แล้วนะคะ คลั่งไคล้ลุ่มหลง แล้วก็ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่แล้วอะนะคะ ไม่ได้ต้องวิตกกังวลในเรื่องของอะไรเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้ ให้มีสติอยู่กับตัวเอง และก็ตั้งใจที่จะ โฟกัสสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่รับงานมาแล้ว หรือกำลังจะได้รับเนี่ยให้สำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณจะแฮปปี้ในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิก มีความสุขแบบนี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีความเจริญเติบโตทางด้านหน้าที่การงานและการเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ